สวัสดีครับ ผมหมวด เค ที เอ็ม ครับ จากช่อง มิตซู ไทยแลนด์ ครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวรถยนต์ mitsubishi attrage GLX Auto นะครับ เป็นตัว Auto เริ่มต้นนั่นเอง สีเทานะครับ คันด้านหน้าของเรานั่นเองนะครับ บอกเลยว่าคันนี้แต่งจัดเต็มมากๆ พร้อมโปรโมชั่นดอกเบี้ยที่โคตรจะถูกเลยนะฮะ วันนี้นะฮะผมจะมาบอกอุปกรณ์ตกแต่งด้วยนะครับ แล้วก็แคมเปญณปัจจุบันด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราไปทราบราคาคันนี้ก่อนเลยนะฮะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ยังไม่รวมส่วนลดนะครับ ถ้าได้ส่วนลดไปแล้วราคาไม่ถึง ห้าแสน นะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ได้อุปกรณ์ตกแต่งตามนี้เลยนะครับ หรือว่าลูกค้า จะนำส่วนลดตรงนั้นไปแลกเป็นดอกเบี้ยต่ำก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่ของแต่งกันว่า คันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ ไปกันครับ เดี๋ยวเรามาดูจากด้านหน้าเลยนะฮะ ด้านหน้าสังเกตดูนะครับ ตัวเริ่มต้นกระจังหน้าจะเป็นสีดำตัดโครเมียมนะ ผมเบิกศูนย์ให้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ทำเป็นสีแดงให้เหมือนกับตัวท็อปเลยนะครับ ตัวกระจังหน้านี่สังเกตดูนะครับ ตัวนี้เป็นงานแท้นะครับ ขึ้นอยู่ว่าลูกค้าจะเลือกเป็นงานแท้หรือว่าจะเป็นงานแรปนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับส่วนลดและโปรโมชั่นนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นั่นเองอ่ะคันนี้ผมจัดพิเศษให้กับลูกค้าเลยว่ากระจังหน้าเป็นของแท้นะครับ เบิกศูนย์นะฮะ แล้วก็ ด้านล่างนะครับเป็นสเกิร์ตหน้านะครับ ทรง Extreme นะครับผมมีไฟ Daytime Running Light ให้ด้วย ตรงนี้คือไฟ Daytime Running Light นะครับ ตัดเส้นสายสีแดงให้รับกับกระจังหน้าด้านบนนั่นเองนะฮะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเนี่ย Advanced Dynamic Shield นะครับ สวยมาจากโรงงานอยู่แล้ว ไฟหน้ายังเป็น Multi Reflector นะครับ ยังไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะฮะ ในส่วนของตัวเริ่มต้น แต่ตัวเริ่มต้นมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ นี่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ถ้าแบรนด์อื่นเนี่ยไม่มีไฟตัดหมอกนะ แต่ Mitsubishi เราให้เราใส่ใจผู้ใช้รถจริงนะครับ อ่ะโอเค ด้านหน้าประมาณนี้นะครับ ใส่สเกิร์ต ใส่ตัว กระจังหน้า อ่ะเหมือนตัวท็อปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับ ด้านข้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูมุมนู้นดีกว่า มุมนี้เยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้บ้างดีกว่า อ่ะเราเริ่มจากมุมนี้ก่อนดีกว่านะครับ เรามาเริ่มจากล้อเลยนะครับ ตัวเริ่มต้น GLX Auto ตัวเดิมๆจะเป็นล้อกระทะ ผมอัปเกรดใส่ล้อแม็กขอบ สิบห้า ให้กับลูกค้านะครับ ตัวนี้ เจ็ดก้านนะ เป็นงาน Emotion R นะครับ รัดด้วยยาง Dunlop นะ ยางไม่ขี้เหร่นะ นี่ผมแถมให้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ ในส่วนของยางนะ หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า นะ โอเคนะ คุ้มๆเลยนะครับแล้วก็ ยึดด้วยน็อตสีฟ้าพร้อมกับตัวครอบเบรกสีน้ำเงินนะครับสวยลงตัวมากๆนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูมุมกว้าง นี่นะครับฟิล์มคันนี้ติดเป็นของเซรามิกนาโนยี่ห้อ Ultimate นะครับหกสิบรอบคันแล้วก็ติดกันสาดให้ลูกค้าด้วยขนาดสามนิ้วนะครับพร้อมกับ โลโก้นะครับยี่ห้อของรถรุ่นนี้นั่นเองนะครับเป็นของ Attrage นั่นเองนะฮะด้านบนนะครับ จากเสาอากาศแบบ fix เราก็ติดตั้งให้เป็นแบบ short fin นะครับสีเดียวกับตัวรถนั่นเองสวยงามลงตัวมากๆนะครับแล้วก็ด้านล่างสเกิร์ตข้างนะครับ เส้นสายนะครับขีดแดงเห็นไหมฮะสวยงามลงตัวมากดูสปอร์ตมากขึ้นเราก็แถมให้อ่ะด้านท้ายรถกันบ้าง ท้ายรถนะครับดูโดดเด่นมากขึ้นด้วยสเกิร์ตที่เป็นท่อคู่ซ้ายขวาแบบนี้ พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดเราก็แถมให้คุณสมบัติของตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดคือเวลาที่ไปเจอสิ่งกีดขวางที่เรามองไม่เห็นสัญญาณเตือนก็จะทำ หน้าที่ของเขานะครับเพื่อแสดงเสียงเตือนให้กับเราให้เรารู้ว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหลังรถนั่นเองนะครับรุ่นนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ไม่มีกล้องหลังให้แต่เราติดตั้งให้กับลูกค้านะครับ กล้องหลัง นี่ เดิมๆไม่มีนะ ผมก็ติดตั้งให้นะครับ ติดตั้งไว้ตำแหน่งเหมือนของตัวท็อปเลยนะครับในส่วนของตัวกล้องส่องภาพเวลาถอยนะครับผมก็ติดตั้งให้นะครับเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดสองจุดผมก็ติดตั้งให้นะครับแล้วก็ Sport X ชุดนี้ สวยมากนะครับ เนี่ยฮะหรือว่าเรียกกันง่ายๆเลยคือว่าเป็นชุดเซ็ต Extreme นั่นเองอ๋อหอสวยงามมากๆนะครับนี่รอบคัน แต่งฟรีทั้งหมดนะครับลูกค้าไม่เคยจ่ายเงินเรื่องอุปกรณ์ตกแต่งแม้แต่บาทเดียวเลยนะแล้วก็ยังได้ส่วนลดพิเศษไปด้วยดอกเบี้ยโคตรถูกไปอีกต่างหากนะครับถ้ากรณีลูกค้าดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย รับดอกเบี้ยไปเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีถ้ากรณีลูกค้าส่งเจ็ดปีดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เอาไปเลยอ่ะด้านนอกประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่านะครับไปกันครับ รีวิวภายนอกรอบคันกันแบบจุใจไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างว่าสเปคในส่วนของตัว GLX Auto เริ่มต้นเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ฟังก์ชันที่ผมอัปเกรดให้กับลูกค้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับไปดูพร้อมกันนะครับเรามาเริ่ม จากตำแหน่ง ห้องผู้โดยสารตอนที่สองก่อนเลยนะครับ ห้องโดยสารตอนที่สองมีที่พักแขนให้เห็นไหมฮะ มีที่พักแขนให้พร้อมกับที่ วางแก้วน้ำให้อีกสองตำแหน่งแล้วก็สังเกตดูนะครับ เบาะนั่ง ของผู้โดยสารตอนที่สองมีพนักพิงศีรษะให้ทั้งหมด สามจุดสาม ตำแหน่ง และยังปรับระดับได้ด้วยนะครับ นี่คือ Eco Car นะครับ ราคา ห้าแสน ต้น ถ้ารวม ส่วนลดไปแล้วราคาไม่ถึง ห้าแสน นะ ยังได้ออปชั่นแบบครบขนาดนี้เลยนะครับผม และยังไม่พอนะดูนะครับ ยังมีช่องใส่ซองเอกสารให้ทั้งหมดอีกสองช่องด้วย ไม่ว่าจะเป็นเบาะแถว ไม่ว่าจะเป็นเบาะด้านซ้ายและเบาะด้านขวาหรือว่าเบาะคนขับนั่นเองนะฮะยังมีช่อง ใส่เอกสารให้ด้วยนะครับ อันนี้คือห้องโดยสารแถวที่สองครับอ่าลืมไปในส่วนของตัวเบาะ สังเกตนะครับ เบาะตัวเริ่มต้นจริงๆเป็นเบาะผ้านะ ผมอัปเกรดให้เป็นเบาะหนังนะครับ คือหนังดำตะเข็บแดง ลูกค้าสามารถเลือกตะเข็บได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นตะเข็บดำตะเข็บเทาตะเข็บแดงตะเข็บเหลืองได้หมดขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าชอบตะเข็บแบบไหนสั่งมาผมจัดให้นะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนัง พี วี ซี นะฮะ เกรด A โรงงานเลยนะครับ เราก็แถมฟรีให้กับลูกค้าไป อ่ะโอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู ห้องโดยสารแถวหน้ากันบ้างนะครับ เรามาเริ่มจากประตูกันก่อนเลยนะครับ ประตูนะครับ ตัวมือจับประตูเนี่ยหุ้มหนังนะครับ เหมือนเบาะหนังเลยนะครับ จะใช้หนังเดียวกัน แล้วก็ ตัว ตัวควบคุมสวิตช์กระจกตรงนี้นะฮะจะมี Kevlar นะครับ เป็นพลาสติกแข็งๆตรงนี้นะครับ เป็น Kevlar นะครับ แล้วก็มีระบบ center lock ด้วย แล้วก็มือเปิดด้านในเป็นโครเมียมนะ โอ้ ไม่ธรรมดานะครับ ตัว จี แอล เอ็กซ์ เริ่มต้นนะครับ ในส่วนของตัว Attrage อ่ะเราเดี๋ยวเรามาดู ภายในห้องโดยสารด้านในดีกว่า เริ่มจากพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้วยนะครับ แต่พวงมาลัยยังไม่ได้หุ้มหนังนะฮะ แล้วก็ระบบ ความปลอดภัยในห้องโดยสารก็จะมีถุงลมแอร์แบ็กคู่ให้นะครับ แล้วก็ ระบบความปลอดภัยในตัวรถก็จะมีระบบควบคุมการทรงตัวให้นะครับ แล้วก็จะมีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยในตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปก็จะมีระบบ เตือนกันเตือนกันชนด้านหน้าตรงพร้อมระบบช่วยชะลอความเร็วนะครับผม ในส่วนของตัวเบาะอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับ เบาะ ผมทำการอัปเกรดให้เป็นเบาะหนังนะ แล้วก็ของคนขับเนี่ย ของคนขับนะครับ มีที่พักแขนให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเริ่มต้นมาดูในส่วนของ หน้าจอ หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay ด้วย แล้วก็รองรับ Android Auto ด้วยนั่นเองนะฮะ แอร์นะครับ เป็นมือหมุนนะครับ แต่เล่นลวดลายเป็นโครเมียมหมดเลยนะ นี่นะฮะไม่ธรรมดานะครับรถราคา ห้าแสน ต้นนะฮะ แล้วก็ ด้านบนนะครับ ที่ผมแถมให้คือกล้องบันทึกหน้ารถพร้อม memory card รับประกันให้ทั้งหมด สอง ปี นี่สวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับที่ขาดไม่ได้เลยคือมีระบบ auto start stop ด้วย มีมาให้ทุกรุ่นย่อยนะครับผมแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์แบบ ซี วี ที นะครับผม โอเค ภายในห้องโดยสารแบบนี้นะครับ แถมให้แบบจุกๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังแล้วก็กล้องบันทึกหน้ารถ สิ่งที่ได้มาจากตัวรถนะครับ คืออุปกรณ์มาตรฐานที่ผมรีวิวไปนะฮะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆใน ในราคารถ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ยังไม่รวมส่วนลดนะ ถ้าได้ส่วนลดไปด้วยนะครับ ราคาไม่ถึง ห้าแสน ครับผม คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ รุ่นนี้นี่ภายในห้องโดยสารเป็นยังไงครับ โอเคนะฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับการรีวิวรถยนต์ Mitsubishi Attrage คันนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดชอบโปรโมชั่นแคมเปญที่ผมเสนออยู่นะครับ ลูกค้าสามารถ add ลิงก์ไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะฮะวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะรีวิวรถเป็นรุ่นไหนนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ